ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รับค่าตัวแพงกว่าอั้ม เปิดอาณาจักร แมท ภีรนีย์ ยอมเผยสัมพันธ์ครั้งแรก ไฮโซพก แท้จริงเกินเพื่อนไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกดัง ที่ใครหลายคนมักจะจับตาดูเธออยู่เสมอ สำหรับแมท ภีรนีย์ที่ล่าสุดมีโอกาสได้ออกมาเปิดใจในรายการดังอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้เธอเปิดตัวคบหาดูใจกับแฟนหนุ่ม มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แถมทั้งคู่ยังฝ่ามรสุมดราม่ามาด้วยกัน สำหรับแมท ภีรนีย์กับไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ นักธุรกิจชื่อดัง โดยเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ แมทได้เป็นแขกรับเชิญในรายการดัง และในบางช่วงบางตอนของรายการ มดดำได้พูดขึ้นมาว่า ต้องด่าสงกรานต์ ชีวิตแมทก่อนที่มาเจอผู้ชายชื่อสงกรานต์ ชีวิตราบเรียบมาโดยตลอด พอมาเจอสงกรานต์ปุ๊บ แอคเรนเจอร์มันมาจริงๆ ซึ่งแมทได้พูดต่อว่า ไม่จริงไม่จริง พี่สงกรานต์เขาเป็นต้นแบบที่ดีให้แมทในหลายๆเรื่อง ในมุมมองของแมทเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เราโตขึ้นในด้านความคิด เพราะเขาโตกว่าเราเยอะ เพราะเขาเจออะไรที่หนักกว่าแมทมาเยอะ และเขาไม่เคยปล่อยมือเรา เราท้อ เราเสียใจ เราร้องไห้ เขาจะจับมือเรา เราก็แบบ เอ็งต้องขึ้นดิวะ อะไรแบบนี้ ทุกวันนี้ไม่ได้เลิก ยังคงเหมือนเดิม แมทได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เราต้องมีสติเพื่อตัวเราเอง เราจะปล่อยให้คนอื่นมาช่วยเราตลอดไม่ได้ ข่าวเลิกกัน คือพี่สงกรานต์เขาไม่สนใจกับเรื่องหยุมหยิมพวกนี้ โดยทั้งนี้ยังเปิดใจถึงประเด็นการแยกทางกันของซุปตาสาวอั้มพัชราภากับไฮโซพกประธานวง โดยแมทได้ออกมาเปิดใจว่าแมทเจอมรสุมชีวิตข่าวมาประมาณ ห้า ปีแล้ว ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด ประเด็นดราม่าของสงกรานต์ที่ครอบครัวออกมาปกป้อง แมทอยากขอบคุณพวกเขาไปเรื่อยๆเลย ส่วนข่าวที่เลิกกับสงกรานต์เขาไม่ได้หยุมหยิมกับเรื่องพวกนี้ ข่าวแบบนี้ไม่สามารถดึงความสนใจเขาได้ แมทรู้จักกับพี่พกก่อนที่จะรู้จักกับพี่สงกรานต์อีก อย่างคนก่อนๆของพี่พก แมทก็ไปกินข้าวด้วยตลอด อันนี้กล้าพูดเลย เพราะเราเป็นแก๊งเดียวกัน ข่าวที่เกิดขึ้นสร้างผลกระทบเยอะ ที่กังวลใจที่สุดคือเข้าใจความรู้สึกผู้หญิง และเราทำให้คนรอบตัวเราเดือดร้อนอีกแล้ว เราขอโทษ เราคิดน้อย แมทกับพี่พกเป็นมากกว่าเพื่อน เราเป็นพี่น้องกัน ตอนนี้แมทต้องหนักแน่น แมทได้พูดอธิบายไปหมดแล้ว ตอนเป็นข่าวเราน้อยมาก เรียกได้ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ทั้งนี้ต้องบอกเลยว่าแมท ภีรนีย์เป็นนางเอกที่ดังมากๆ ก่อนที่จะมีข่าวออกมา หลังจากเธอเปิดตัวแฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ และเธอได้บอกว่าเธอพอแล้วกับวงการบันเทิง มีมากพอแล้ว ไม่อยู่ในวงการนี้ก็ได้ เลยทำให้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก เธอได้ออกมาขอโทษ เธอยังต้องอยู่ในวงการบันเทิง ยังต้องผ่อนตู้เสื้อผ้าอยู่ ตอนนี้ค่าตัวของเธอขึ้นมาสองเท่าเลยทีเดียว ราคาตอนนี้บางงานเธอได้รับถึง สี่แสน บาทเลยทีเดียว บอกเลยว่ารวยจริงๆ จากค่าตัว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น และเริ่มต้นที่ สองแสน บาทต่อตอน รับเล่นโฆษณาเริ่มต้น สิบห้า ล้านบาทต่อชิ้น และออกงานอีเวนต์ สามแสน บาทต่อครั้ง ซึ่งทั้งนี้เรียกได้ว่าค่าตัวสาวแมทในบางงานนั้นมากกว่าสาวอั้ม แต่ไม่ใช่ทุกงานนะครับ เพราะสาวอั้มนั้นเรียกว่าเป็นตัวแม่แห่งวงการบันเทิงไปแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ